จะมาบอกว่าผมคง
แค่นั้นเองที่ว่ามันอาจจะผิดพลาดหรือผมไม่ได้ยินไม่ดีหรืออะไรก็ต้องขอโทษด้วยแล้วก็ขอโทษแทนน้องๆผมด้วย
รอแขวนสตั๊ดอ่ะ
อยากให้บาร์ซ่าเจอแมนยูเว้ยเย้
กูก็อยากให้เจอเหมือนกันเว้ย
เฮ้ยเฉายาป่ะน่ะ
อยู่ทางแก้งเลยอ่ะ
พูดน้องผมดีๆพูดน้องผมดี
อยู่ทางแก้งเลยอ่ะรอแล้วกัน
สับมาเฮสับมาฮ่าเลย
เฮ้ยมีรองเท้าเฮ้ยมีรองเท้าด้วยเหรอรองเท้าแตะนี่เหรอ
ดูด้วยดูด้วยดูน้องผมด้วย
เอาไหม
ใช่
ก็แค่ไปตรงจุดใช่ไหมแล้วก็รับปืนแล้วก็จะมี
สวัสดีครับทุกคน
ทีมหวังจุดโทษมันจะเป็นอะไร
ครับ
เอาอะไรดี
ครับ
จ่ายแล้วเหรอมาดิขึ้นสล็อต
จะมาคุย
ขึ้นตลอด
ว้าว
ไม่ลงมาดีๆอ่ะบนรถอ่ะ
เอาเหรียญแก๊งมาด้วยแล้วใช่ไหม
รับรถเหรอได้ครับ ขึ้นแก๊งเหรอ
เอาเหรียญมาขึ้นแก๊งแล้วใช่ไหมสองคน23 24
มีใครบ้างอ่ะพี่
ประมาณ40 คนเนี่ย
ไม่จะมา
พี่
จะมาบอกว่าผมคงไม่ไปครับพี่บัง ผมคงอยู่ตรงนี้ต่อ แล้วก็ของที่พี่เรียก
เฮ้ย นี่มึงปฏิเสธเพื่อนกูเลยเหรอ
ไม่ได้ปฏิเสธไม่ได้ปฏิเสธ
ฟังก่อน
ง่ายจังวะ
เดี๋ยวง่ายจัด
เมื่อกี้ยังด่าอยู่เลย
มันมีเรื่องเหี้ยอะไรเรื่อง
แล้วก็
ชวนแล้วนะเว้ยแม่งปฏิเสธอ่ะ
แล้วก็ของที่พี่เรียกก็คืนครับพี่
โอเคครับ
นี่มึงดูถูกเพื่อนกูวะ
ไม่ได้ดูถูกเลยครับ
มึงไปยิงข้างหลังเพื่อนไป
ไปดิ
เฮ้ยมานี่เรามานี่เราอะ
ไปเลยไป
อะไรนะพี่
256ขึ้นง่ายด้วย
เปลี่ยนชุดแก๊งเหรอ
เบาลูกเบา
ครับพี่
ตามนั้นน้อง
ครับพี่
เปลี่ยนชุดแก๊งก่อน
งั้นคือเรื่องจบ
พี่โทรหาแล้วครับ
ได้ครับได้ครับขอบคุณครับพี่
ต่างคนต่างอยู่
ครับ
เฮ้ยเดี๋ยว
ครับพี่เฉิน
ไอ้ตรงนั้นจบ
พี่เจ้าอะไรพี่เจ้าอะไรอะไรเพื่อน
บ้างครับ
แต่น้องผมไม่จบมะนาวมา
เสีย
เอาดิเอามึงเล่นกูก็เล่นเอามาเอา
เอาจริงนะ
ไม่ต้องเข้าไปคุย
ด้วย
พี่เอา
บอกให้เร็วเราจริงนะ
อยากเล่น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 
เร็วเราจริงนะบอกให้
ว่าไงนะพี่สวัสดีสบายดีครับพี่
โทรเรียกแก๊ปมามั้ง
สบายดีสบายดี
แก๊ปอะโทรเรียกกิ๊กเลยอะ
ช่วงนี้แก๊งกระสับกระส่ายหน่อย
นี่มึงจะไปอย่างนี้เลยเหรอไอสัตว์นะ
ใช่ก็ต้องกลับจากสิมาอย่างนี้กลับจากแล้ว
สุดที่เลิฟ
เอ้ยรักกูขึ้นมาเลยนะไอ้สัตว์
ไอ้เฮ้ย
ไอ้เฮียเวล
กลับดีๆไรควายหน้ากระพือมึงไอ้นรก
ไม่อย่าใช้
ว่างๆว่างๆว่างๆเราไปนั่งอันนี้ป่ะไปนั่งแอวตรงกรอบไหมที่ตั้งแคมป์อ่ะเราไปนั่งพูดคุยเดี๋ยว
เฮ้ย ต้องจับเก่าคุย
พี่ก๊อตทำไมไงพี่ก๊อตอ่ะอยู่ไหน
เออไหนยังไม่เห็น
คุยอยู่
ไม่แต่ก็ค่อยคุยสองคนที่หลังไง
คุยกับบังอ่ะ
มีพิมพ์อะไรแปลกๆเขาบอกว่าฝากอะไรเพื่อนเขาว่าไงวะ
คุยเที่ยวทีทีอ่ะถีบหน้าให้สัตว์
หิวตีนวัยรุ่น
เจอกันสภาเว้ย
อยากจะโดนสักทีก็รอนานแล้วหลายปี
ไม่มีใครสนใจเลย
ตีน
เสียงตามสายที่ไหนเนี่ย
ถึงคำสายโทรศัพท์เหรอโดนเปิดว่ะ
ไปกลับบ้านสิ
รอพี่ก๊อตก่อน
กูรอ
ก๊อตยังคุยเลยนู่นอ่ะ
ไหนวะ
ไหนวะกูก็มองไม่เห็น
นู่นข้างในอ่ะข้างในอ่ะ
โอเคมองไม่เห็นอ่ะ
ไป
ผมไปด้วยคนหนึ่งเพราะว่ามันเป็นแฟนกับเจโฮปอะครับคนที่ชื่อ มะยมเขาก็มาถามผมแหละผมโอเคเปล่าแต่ตามจริงผมก็ไม่ได้โอเคหรอกเนาะคนในแก๊งจะหายไปคนแต่ก็เข้าใจมุมเขาแหละครับว่าเป็นแฟนกันเนาะก็เลย
แล้วก็ เสียมาก็ดีละวันนั้นผมไม่ได้มีโอกาสที่ขอโทษก็เรื่องเฟสที่ผมไอ้หลุดไปตอนนั้นน่ะหรือว่าอะไรไปผมขอโทษด้วยนะ
ครับไม่บางผมก็ต้องบอกอย่างเงี้ยผมก็ต้องขอโทษบางด้วยเพราะว่าในรูปเกมนะผมอยากให้มันแบบว่าเห็นเฟสมันแบบว่า มันเดือดอะผมก็เลยแบบว่า
เข้าใจครับเข้าใจ
พวกเราเว้ยเอาให้เฟส
เรื่องบ้าไม่มีใครติดใจเลยอยู่แล้วครับเพราะว่ามัน
ครับ
ฝั่งผมก็ด่า แล้วก็ฝั่งเราคุยกันแล้วก่อนเริ่มว่าเราตีกันเต็มอยากให้มันสนุกที่สุด
ครับบาง
เพราะว่าเราตีกันไม่มีปัญหามันแค่ตอนนั้นเองที่ว่ามันอาจจะผิดพลาดหรือผมไม่ได้ยินไม่ดีหรืออะไรก็ต้องขอโทษด้วยแล้วก็ขอโทษแทนน้องๆผมด้วย
ครับฝั่งผมก็น่าต้องขอโทษบังด้วยครับ
ครับผมเช่นกันครับ
ครับ
ตอนนี้เราก็อยู่อย่างสันติ
ใช่ผมแค่เรียกบังมาอยากให้ฟังมุมมองไอ้ตู้มันรู้สึกไม่มีอะไร
ไม่เป็นไรครับตู้มันเป็นนักเลงโตไปแล้วครับเสียมัน
ไม่โตพี่ไม่โต แก๊งมันกระสับกระส่ายจริงตอนเนี้ยโอ้
โอเวอร์28แล้วอ่ะ
ตอนนี้ NTR เหลือ22 21เองพี่ จาก24อ่ะไป21แล้วเล่นยิ่งเล่นยิ่งลดตอนเนี้ย
ยิ่งเล่นยิ่งลดแล้วตอนนี้
ของพี่ก็หายเหมือนกันว่ะ
แล้วตอนนี้สภาปิดด้วยไม่รู้ว่าแก๊งไหนจะมาตีอีกแล้วเดี๋ยวโดนเขารวมมาตีอีก
โอเวอร์มีมอไซค์ด้วย
เอาอีกแล้วเหรอ
8 คนแล้วอ่ะ
ขายต่อไหมมอไซค์พี่ไม่ได้ใช้
6 ล้านไหม
6 ล้านเอาไงตู้
ไม่แต่มันยังมีคันหนึ่งอยู่ที่แบบวอขาย5 ล้าน 5เองนะพี่
ที่ใครนะ
ไหนวะ
อยู่ที่พี่ดำไงคันหนึ่งอ่ะ5 ล้าน 5
ไม่ขายนี่คันนั้นเอาเข้าสนอขาย
ไอโวไปแล้วไง
ไอ้คันหนึ่งเขาเก็บไว้
อ๋อ
ล้านเอาไหมล่ะ
6 ล้าน ตั้งไหนอะพี่
ขอเก็บคิดก่อนนะครับ
แค่เฟสก็ หมดแล้ว
บัง
ซื้อเพลงกันยับเลยตอนนั้นอะ
พี่คิดดูอะพี่บอกตรงๆเลยเงินแกงพวกพี่ละแสนเดียวตอนนี้
แต่เงินส่วนตัวบางมี2 ล้านมั้ง
เออบางให้กูล้านหนึ่งมั้ง
มีเรื่อง
ไปเลยครับบางธุระใหญ่
โอเคครับเสียเดี๋ยวผมไปคุยธุระต่อก่อน
ครับโอเคครับบังขอบคุณครับบัง
ครับเช่นกันครับ
เสียเหมือนเดิมนะ
อะ
เหมือนเดิมนะ
น้องเหรอ
น้องมีของสมนาคุณอ่ะเหมือนเดิม
น้องอีกแล้ว
ได้ครับพี่บัง
เจอน้อง
Holy shit
เอ้ยรถหายกลับไงอ่ะนรก
คนที่ขโมย
โดนขับไปงับ
ขโมยวะ
โดนขับไปงับ
ใครแม่งขับขโมยใครแม่งขโมยรถวะ อะไรอ่ะทำไมรถโดนขโมยอ่ะงง เอ้าเสีย <laughs> ตาไม่มีทรงเลย
แล้วเสียจะวิ่งทำไมเสียมีสเก็ตไม่ใช่เหรอ งงกัน
ไม่แต่เขาไม่มาตีเราหรอกเพราะว่าคุยกันแล้ว เออไปหมูแดง
Everything you know is in your mind.